กรุงเทพมหานคร เสนอ
ฉันได้ออกไปและมี
ส่องกล้องมองกรุง
งาม
กรุงเทพมหานครมีนโยบายในการพัฒนากรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งคุณภาพชีวิตที่ดี และมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน และองค์กรทางศาสนา การสร้างเสน่ห์กรุงเทพให้เป็นเมืองแห่งศาสนา โดยวันมาฆบูชาประจำปี 2556 ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2556 สำหรับในปีนี้ กรุงเทพมหานคร ร่วมกับสภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมการศาสนา มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธ ภาคประชาสังคม จัดงานเผยแพร่พระพุทธศาสนาขึ้น ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2556 ณ เวทีกลางมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยมีกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจมากมาย ในส่วนกรุงเทพมหานครได้จัดงานรักแท้รักธรรมนำชีวิตครั้งที่ 2 ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้ตระหนักถึงแก่นแท้ของหลักธรรมคำสอน โอวาทปาติโมกข์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การเสวนาทางวิชาการ การแสดงบรรยายธรรม การแสดงศิลปวัฒนธรรม นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชา พร้อมทั้งมอบหมายให้ทุกสำนักงานเขต จัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2556 ด้วย เพื่อร่วมฉลอง 2,600 ปี แห่งการทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้า
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ